สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ นี่ก็หน้าเปลี่ยนไปเนาะ ก็จะมารีวิวเมาส์ตัวนี้ ชื่อตัวเหี้ยไม่รู้ ลืมชื่อ ก็ตอนนั้นก็อัดที่โรงเรียนแล้ว แต่ขี้เกียจไปเอาเครื่องนู้นมาลงนะคะ แต่เข้าค่ายได้ดูวิวแน่นอน ก็นี่นะ ก็ซื้อประมาณ 220 เป็นเมาส์มาโคร ถ้าซื้อเมาส์มาผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ใช้ได้กับ Windows 7 Windows 8 แล้วก็ของ Apple อะนะคะ ก็มาดูกัน นี่ก็เป็นหัวเงินเหมือนเดิมนะคะ รูปร่างของเมาส์ ก็น่าใช้มากนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เสียงมันสิ เดี๋ยวนะ อุชิต เนี่ยเสียง โอ้ น่าจับมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ซื้อร้านเดียวกับหูฟังเลย ก็เสียงมันอาจจะไม่ดีหน่อยนะคะ <laughs> ลองดู ลองดู ลองดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบมากกด Subscribe และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ มาดูกันด้วยนะคะ ไปซื้อได้เลย ร้านใกล้บ้านคุณ ทุย ไม่ใช่ ซื้อได้เลย ถ้าใครอยู่นราธิวาสก็ไปซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะลงอีกนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะลงหูฟังก่อน ฟังก่อนนะคะ เก็บก่อน เดี๋ยวจะให้ดูรูปร่างที่อยู่ในกล่องนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ มาดูรูปร่างกัน นี่ก็จะเป็นที่ใส่เลยนะคะ ก็ที่อยู่ของเมาส์โซอิ โซซิโอ เมาส์โซซิโอ ชื่อสินค้ามั้ง ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนี่ อาจจะไม่ใช่ค่ะ ก็ผลิตในประเทศจีนเหมือนกับหูฟังเลย แต่ว่าเนี่ย ผลิตในประเทศจีน ราคาก็จุดๆๆ เฮ้ย นะคะ ก็เป็นเมาส์แบบนี้ ก็ลองใช้ไปแล้วบางส่วนแต่ว่าก็เก็บอาการถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบก็ subscribe ข้างล่างได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยว ลงคลิปเรื่อยๆคลิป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 ทุกอาทิตย์เปิดช่องแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะคะ